เราเลิกกันเถอะ
คุณคิดดีแล้วใช่ไหม
ใช่ ฉันคิดดีแล้ว
ได้ ผมเคารพในการตัดสินใจของคุณ งั้นเลิกก็เลิก
นี่คุณไม่คิดจะถามเหตุผลที่ฉันบอกเลิกคุณสักคำเลยเหรอ คุณไม่อยากจะรู้เลยเหรอ
ผมไม่อยากรู้ คุณจำได้ไหม นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ละที่คุณบอกเลิกผม ฮัลโหลใช่ปะ
ไหนบอกว่าจะรีบกลับไง กลับมาหรือยังอ่ะ ถ้าคุณไม่เป็นเวลาให้ฉันขนาดเนี้ยงั้นก็เลิกกันไปเลย
เออพอดีผมงานยังไม่เสร็จค้างอยู่นิดหน่อยอ่ะ
ไม่รู้แหละกลับมาตอนนี้เลย
โอเคโอเคครับครับครับงั้นเดี๋ยวรีบกลับตอนเนี้ย ที่รัก ผมขอโทษ นี่ผมซื้อของขวัญมาง้อคุณด้วย
คุณคิดว่าของขวัญแค่เนี้ยจะง้อฉันได้เหรอ เราเลิกกันเถอะ
คุณยังไม่เคยสนใจความสัมพันธ์ระหว่างเราเลย แล้วผมจำเป็นต้องรู้เหตุผลคุณด้วยเหรอ
นี่คุณพูดหมายความว่ายังไงอ่ะ คุณจะบอกว่าฉันเป็นคนผิดเหรอ
ความรักอ่ะไม่มีใครถูกหรือว่าใครผิด เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหา สิ่งแรกที่เราควรทำคือปรับความเข้าใจกันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เอะอะอะไรก็มาบอกเลิกบอกเลิก
ที่ฉันบอกเลิกคุณอ่ะ เพราะฉันอยากจะลองใจเฉยๆ ฉันอยากรู้ว่าคุณยังรักฉันอยู่หรือเปล่า
ความรักที่ผมมีให้คุณ มันค่อยๆหมดไปกับคำบอกเลิกซ้ำๆของคุณตั้งนานแล้ว ทุกครั้งที่คุณบอกเลิก ผมก็พยายามง้อคุณ ผมพยายามหาถ้อยคำดีๆพูดจาดีๆกับคุณ แต่คุณกลับไม่เคยมองเห็นความพยายามของผม แต่ผมก็ไม่สนใจ เพราะผมรักคุณไง มันเลยไม่จำเป็นต้องรอให้คุณมาให้อภัย
เป็นผู้ชายอ่ะ ก็ต้องอ่อนโยน คอยปรับตัวเข้าหาผู้หญิง แล้วก็ต้องมองผู้หญิงก่อน มันก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วไม่ใช่หรอ
นี่คุณ เราสองคนอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่รอผมปรับตัวเข้าหาคุณอยู่ฝ่ายเดียว แต่เราสองคนอ่ะต้องพยายามปรับตัวให้เข้าหากัน แล้วอีกอย่าง เราก็ควรรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน คุณเองก็ควรหาวิธีที่มาทำให้ผมรักคุณมากขึ้น ไม่ใช่ใช้แต่คำว่าเลิกมาขู่ผม มาจบปัญหาในทุกอย่าง
ถ้าคุณรำคาญฉันอะ คุณก็บอกฉันตรงๆดิ ไม่ต้องสรรหาคำสารพัดมาอ้างโน่นอ้างนี่หรอก และฉันจะบอกให้นะ ว่าต่อให้คุณไม่ง้อฉันอะก็มีผู้ชายอีกตั้งหลายคนที่พร้อมจะมาง้อฉัน
ชบา สิ่งที่คุณปฏิบัติกับผมมาตลอด ผมไม่เคยคิดที่จะทำแบบนั้นกับคุณ เพราะผมรู้ว่าคุณอะไม่ชอบ แล้วอีกอย่าง ที่ผ่านมาเหมือนว่าผมพยายามอยู่ฝ่ายเดียว พยายามประคับประคองความรักของเราให้ไปรอด ตอนนี้ผมได้ทำเต็มที่แล้ว ครั้งนี้ถ้าคุณจะไปจริงๆผมก็ไม่ล้างคุณ ต่อจากนี้ไปคุณจะให้ใครดูแล ก็เชิญ
นี่คุณกล้าพูดกับฉันแบบนี้เลยเหรอ ก็ดีเหมือนกัน เลิกกับคุณไปอ่ะ ฉันบอกเลยว่ามีผู้ชายอีกมากมายที่ดูแลฉันได้ดีกว่าคุณแน่นอน แล้วคุณอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
ใช่ ผมเสียใจ ผมเสียใจอยู่แล้ว แต่ผมหวังว่าการเสียใจของผมในครั้งนี้ จะทำให้คุณเรียนรู้อะไรบางอย่าง และเติบโตขึ้นกับรักครั้งใหม่ของคุณ คุณควรที่จะรักคนที่เขารักคุณให้มากๆนะ
โชคดีนะ ชบา